ยังจำได้ใต้ต้นกระโดดสัญญาอยู่ข้างกองคนน้ำตาจะลงคิดถึงคนรักเดิม
ไปสายก็ตัวต้องลาเจ้าก็มาสัญญาเพิ่มแดงดอกจานบนกลางทุ่งแดงที่เราเคยเริ่มสบตาสัมผัส พี่น้อง
รับพันให้หัวใจคนเก่ารับพันให้หัวใจคนเก่าเคยกำลังเก่าคอยเก่าอยู่นั้นเดี๋ยวขึ้นบ้านมาจะให้หัวใจเคยเราอยู่มาวนที่ไปใดเจ็บจังไดหัวใจหวย เจ็บจังไดหัวใจหวยให้ดอกจานสีแดงเจ้าจะกำที่ทำใจเบาบอกเจ้าสุญญาเจ้าบอกเจ้ามาถึงรักกันดอกจานที่หัวใจคือบอกอาย
บอกต่อไปหัวใจสิ่งกา ลืมดอกจานมันในสัญญา จักรยานเดไรร้องมาควายน้อยกลางนาจ้องเป็นพยาน
ความรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้นปีนี้กลางทุ่งดอกยางที่มารำพันเดียวได้ไรแค่
เจ้าดอกจานเคยบ้านกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละนอกลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอที่ควรมอสอรอทางกลางนา
ยังไปหาสัญญาบอกเก่ายังไปหาสัญญาบอกเก่าสาวระบังแห่งพอสนที่ว่าคนของเก่าของหลังเกี่ยวกับว่าความประสงค์ในใจอาย
หวั่นใจไม่ให้ใครเข้าครองปล่อยให้ทุ่งทองระเบิดเป็นทุ่งแล้งคือยามดอกยาสีแดงใจแสลงแรงทรมาน
คอยวันหลายปีคนผ่านคอยวันหลายปีคนผ่านดอกจานมาแล้วกะลงเพื่อคนรักแล้วกะห่างปากกาคนใจคอแก้มจะรอไปรอเป็นทางทาง อดีตรักเลยจานสังหาร
ขอบพระคุณน้องชานนท์เครื่องเพชรหมอลำด้วยนะคะ
เอาขอเสียงสาวโสดเลย
ส่งงานต้อนรับทีของสุชาดา ขอให้มีความสุขทางเพศทุกท่าน
ตกมาน้ำสาวไทยต่างแดนหัวกระแสแฟนน้องยามห่างกันจากมา เยอรมัน คิดถึงต้องการมันอยู่เยอรมันที่นอนยา อยู่เยอรมันคิดฮอดพี่ยาได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกลับไปสักนิดมีสัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้า ทุกเย็นนั่งกินน้ำตาวันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์วันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์ เก็บเงินละอย่างเดียวใจตั้งส่งฝรั่งบ่สนใจดอกเธอ ไม่เพลินไม่มากินเที่ยวไม่ก็เคี้ยวอะไรใจดอกเธอ อยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอตกเย็นแล้วนอนยังละเมอไม่ฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทยไม่ฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทย เอาขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ
เฮ้ยใช้ขอเสียง
ว่าเธออยู่ไกลใจน้องยังมันเฮ้ยโอ้ยังมันบ่มีวันลืมพี่ได้กินอาหารที่พี่น้องยังคิดบอกบอกสิดึงป้าเขาใส่กัน ตั้งแน่นั้นมันบอกว่าแสนหนาวเพราะคนไทยคนลาวเหตุงานตามใส่ ลาวเพราะว่าสาวนาในต่างแดนกอดหมอนแทนแต่น้องอย่ามาไกล ถึงน้องจะอยู่ไกลก็เคยมีผู้ใดมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดนมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดนกินบ่ลงคงพอแต่หนาวหากพี่สาวอยู่งานคิดหอดแฟน สาวไทยในต่างแดนสาวไทยในต่างแดนสิเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืนสิเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืนเฮ้เฮ้เฮ้
ขอบคุณคุณมานะน้องมานะด้วยนะคะ ในระบาดทางพ่อนางเวลา
สวัสดีพี่น้องทั้งไลฟ์สดกันเด้อ เอาขอเสียงคนโสดหน้าเวทีหน่อยแล้ว โสดมาจากโมกนะเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
ฟังลำฟังลำนางพักพรย้อนอวัยวะเพศสะก่อน
หากวันเมตแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังคำใด แม่นบ่ลืมเวเดนอ โอ้ยละนา
เชิญพระองค์แรก
ขอถวายก๋วยเตี๋ยวพระเจ้าค่ะ ควรบ่ควรแล้วแต่อาญาสิบ่พ้นเก่า
มันบ่แม่น
ขอถวายสร้อยจุพระเจ้าค่ะ
คุย ข้าพเจ้าเอง
พระเจ้าค่ะ
ก็คือท้าวสามนได้ปกครองเมืองสามนมากว่านานหลายป่าหลายปี ประชาชนในอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
มนทานองขอวันทาพระองค์บา บารมีลงเก่าเพียงตำกระหม่อม เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันมนทาขอถวายบังคมเพคะ
ก็สู่ที่มีแก่เจ้าหลวงมณฑา
เพคะพระองค์
หลวงมณฑาตกมาในช่วงตะวันปีเป็นแนวใดได้ลาเรื่องนี้ได้คิดน้ำบ้านน้ำเมืองซึ่งเขาสองคนนี้เขามีหาดสองรถมาสู่ราชบัลลังก์เลยพี่ก็ได้คิดว่าจะเห็นลูกสาวของเจ็ดพระนางมีผู้ข้อเป็นฟังเป็นฝาสำหรับ
พระองค์เพคะ เป็นความคิดที่ล้ำเลิศมากเลยเพคะพระองค์
เห็นดีนะ
นี่ก็แสดงว่าพระองค์นั้นจะมีพระราชบุตรเคยมาสืบสกุลบ้านเมืองของเราต่อไปมันมาคุณเมืองเบอร์
เสด็จแม่ก็จะว่าผูกความฉันนี่อย่างรอ
มึงได้ยินว่าเพิ่นเมาหัน
มาไหนเสด็จแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยประเภทว่าพระธิดาปทุมมาเดี๋ยวหม่อมฉันทำยันไปในกล่องไม่ต้องห่วงเสด็จพ่อเสด็จแม่เชิญเสด็จสวรรคตตาม
โอ้มึงนี่เนาะ
เนี่ย
บ่ฟังหน้าฟังหลัง
พอฟังจังไหนก็เจ้าลำเลียงจับป่าชี้ต้นมา
เป็นบ้า สุมือน่ะลำจำป่าแต่ว่ามือนี้เพิ่นลำสังทองออกมา
ผมมาลำบ้านนี่ลำสังทองออกมา
เพิ่นเอาใจพี่น้องแบบเต้ยแบบจวนๆแม่
เอาเต้ยแบบจวดๆอ้าวผมบอกกูแต่ที่แรกก็หัว เสด็จแม่พระเจ้าค่ะท่านเป็นยังสั่งกับแม่มอมฉันล้ำผิดเสด็จแม่ตอนนี้พระธิดาทั้งเกียรติพระนางน่ะง่ายก้านาบานขึ้นมาเราตะกี้ฟ้าตีนคอฟ้าหอย เดี๋ยวนี้คอฝ่ามือเลย
ใส่เกลือเบอร์ไหนบ้าง
มันเป็นบ้าน้ำฉุดว่า
เสด็จแม่เสียพระธิดาเอาโอรสเอาราชบุตรเขยมาสืบรอนแค่แนวถือของแล้วถ้าเสด็จพ่อตายมาหมา
อ้าว เจ้าแซงแล้วเนี่ย
เอาพ่อได้แซงก็จะเป็นเถียงเนาะคือเสด็จแม่สร้างฐานเอาเสด็จพ่อเป็นประหารชีวิต
เรื่องนี้ลูกสาวเราบอกเรื่อง
ตอนนี้ลูกสาวพระองค์พระธิดาทั้งเจ็ดพระนางปริวัติฉันตนากาฬสินธุ์และร้อยเอ็ดพร้อมที่จะเข้าขอพระองค์
ถ้าพร้อมแล้วเชิญของพระองค์ได้เลย
โอ้ยจะไปใส่เนาะมือ
ไปเช็ดเพิ่นมา
ใส่ดูปั่นมารับขอนแก่นเนาะลูกเลย ขอเชิญสุนพระธิดาขึ้นสู่หน้าพระราชทองบรรลุ
โอ้ย
พระธิดาปริวัติฉันทนารจนาและสารคาม เอาต่อเสด็จพ่อ
คือว่าเดี๋ยวนี้เส้นพระธิดา
ไอ้สิเว้าว่ามันบาปหยาบแน่อยู่เด้ หลงมักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจค่อยเพ โตบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค บาปกะฮักอาย ละแนวหัวใจมาใกล้แล้ว น้องขอลอดฟ้องเปว แม่นกำตองน้องกะยา แม่นอายมีพันยา ก็มาหาน้องใด บ่ตีอายดอกแน่นอน และทั้งหัวใจอยากเอาคอนขาเมียพี่ให้ถึงตาย จักสิเหตุจังใด เอาเป็นผู้มาลน ได้แค่สูนเอ่ย ก็พอแล้ว